สวัสดีครับ มาเจอกันคือเก่าครับช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal มื้อนี้พ่อใหญ่กานต์ พามาเบิง มัน เดือนสิบเอ็ดกับปลูกได้ เอ่อปลูกได้อาทิตย์มื้อมื้อนี้วันที่สิบแปด กันยาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มันก็จะครบอยู่สามอาทิตย์ครึ่งครับสามอาทิตย์นะสามอาทิตย์ไปปลาย นะครับ มันสามอาทิตย์ไปปลายครับเบิ่งครับ หลังจากที่เราได้รับการแซ่ลำมัน น้ำยาเร่งรากนะครับแซ่ถอนพันธุ์น้ำยาเร่งรากนะครับ แล้วนำมาปลูกนะครับนี่ครับผลของมัน นะครับ ผลของมัน ติดครับติดเกือบทุกต้นเลยนะครับติดเกือบทุกต้นเลยนะครับกำลังแต่งกำลังตั้งแถวครับเนี่ย กำลังเป็นแถวครับเนี่ย กำลังเป็นแถวครับ นี่พื้นที่ห้าไร่ครับพื้นที่ห้าไร่กว่า เนาะ นี่พื้นที่ห้าไร่นะครับ อืม พันธุ์อีแดงอีเขียวครับนี่ ผสมกัน มีทั้งอีแดงแล้วก็อีเขียวนะครับ ลำมันครับ ลำมัน นี่ครับวางรากฐานดีนะครับวางรากฐานดีมีชัยไปกว่าครึ่ง นะครับ เหมือนกับเขาสร้างบ้านเหมือนกับเขาเฮ็ดหยังนั่นแหละครับ อ่าถ้าเขาวางรากฐานไว้ดีนะครับ มันก็จะเป็นผลตามมานะครับบ้านแข็งแรงนะครับในส่วนของการปลูกมันคือกันนะครับ เขาการเขาเลือกท่อนพันธุ์ ต้นพันธุ์นะครับ เวลาคอนเวลาตัด เวลาคอนแล้วเขาก็นำมาแช่น้ำยาเร่งรากนะครับน้ำยาฆ่าเชื้อรานะครับ นี่ครับบำรุงมันตั้งแต่ต้นนะครับ พอบำรุงเสร็จแล้วนะครับทิ้งไว้ เก็บใส่กระสอบได้สักสามสี่มือออกหากแล้วพอมันออกหากแล้วเขาก็นำมาปลูกครับเนี่ย เออ ขอโทษขอโทษมันแม่นออกหากออกใบครับพอมันปงพอมันแตกตาออกใบมาแล้วสักสามสี่มือนะครับเนาะก็นำมาปลูกครับ อืมก็นำมาปลูก นี่ครับ นำมาปลูกครับ พอนำมาปลูกแล้ว มันมันมันเกิดเร็ว มันมันเกิดเร็วครับต้นก็สมบูรณ์แข็งแรงครับ ต้นมันก็สมบูรณ์แข็งแรงครับเนี่ย ต้นทุกต้นจะสมบูรณ์แข็งแรงนะครับเนาะ อ่า นี่หลังจากที่เราปลูกไปสี่เออไอสามอาทิตย์กว่าครับเกือบสี่อาทิตย์ สามอาทิตย์กว่าเกือบสี่อาทิตย์ครับ นี่ครับ เป็นแถวเบิดแล้วครับเป็นแถวเบิดแล้ว นะครับที่นี่เขาก็มาเบิงระยะมันประมาณนี้นะครับ สามถึงสี่ อาทิตย์นี่ เขาสมควรที่จะมาซ้ำได้แล้วครับถ้าเขาซ้ำช้ากว่านี้มันจะบ่ทันกัน เออมันต้นไหนตายมาเบิงครับมันต้นไหนตายสมควรจะมาซ้ำมาหยังก็มาเอาบะจกมากลเบิงครับเอามาจกมากลมาซ้ำเนาะ เพราะว่าครบสี่อาทิตย์ปุ๊บเขาก็จะได้ใส่ปุ๋ยสูตรเริ่มต้น พ่นฮอร์โมนก็ได้นะครับให้อาหารทางใบก็ได้นะครับให้ปุ๋ยครั้งแรก ให้ปุ๋ยครั้งแรกเพื่อที่ เพื่อที่จะให้มันได้แข็งแรงเนาะเจริญเติบโตได้ดี อ่า ว่าจะเร่งต้นเร่งรากมันก่อนนะครับเร่งต้นเร่งรากมันก่อน นะครับเร่งต้นเร่งรากมันก่อนนะครับ เพราะว่า ลำมันที่มันบ่แข็งแรงลำมันที่มันเป็นปลายมันจังซี่นะครับบางทีมันก็ล่มบางทีมันก็เสียบบ่แน่น เราก็มาเช็คมาคัดเบิ่งนะครับ มาเช็คมาคัดเบิ่งว่า ต้นไหนมันบ่รอดแล้วหรือว่าต้นไหนมันเบิ่งเปอร์เซ็นต์มันการเกิดอยู่แต่ว่าการเกิดมันบ่แข็งแรงนะครับต้นมันก็บ่แข็งแรงนะครับเขาก็เอามาสามเลยนะครับดีกว่าที่เราจะปล่อยทิ้งไว้ นะครับ คู่มันเฮาก็จะได้บ่ว่างเนาะ จะได้บ่ว่างจังสันมันเสียเวลาครับ อ่าถ้ามันตายมามันเสียเวลาต้นต้นหนึ่งกับ ตีไปสัก ห้าหกโลพอละครับ เออตายสิบต้นก็ห้าหกสิบโลเกือบร้อยโลล่ะ เออ เพราะฉะนั้นบ่สมควรที่จะปล่อยมันว่างครับถ้ามีลำมันเขาก็มาซ้ำเอาครับ ตัดมาซ้ำมาซ้ำไว้ เนาะ นะครับ นี่ครับเปอร์เซ็นต์การเกิดมันดีครับเปอร์เซ็นต์การเกิดมันดีเวลาเราใส่น้ำน้ำยาเร่งรากแล้วเปอร์เซ็นต์การเกิดมันดีนะครับ นี่ครับ เบื้องต้นนี่ครับ นี่อันนี้เป็นมันเฮียนี่มองนี่เป็นมันเฮียเขาถอนออกครับนี่ มาถอนออก อืมอย่าให้มันมีอันนี้มันเกิดครับเบื้องที่ละครับต้นต้นต้นมันนะครับ ต้นมันออกทีเดียวสามสี่ สามสี่ต้นเขาเอาออกจากต้นนึงนะครับเพื่อที่จะได้ให้มันแข็งแรงต้นทั้งทึ่ง นะครับอย่าให้มันเกินสามต้นนะครับอย่าให้มันเกินสามกิ่ง อ่า อย่าให้มันเกินสามต้นนะครับ แต่จะให้มันเหมาะสมมันได้สักสองเดือนครับได้เดือนสองเดือนเนี่ยมาไล่ มาไล่มาไล่ตัดออกมาไล่อ่าตัดกิ่งครับ อืมมาไล่แต่งกิ่งเนาะ มาไล่แต่งกิ่งครับ พ่อใหญ่กานต์ปลูกช่วง ฝนมันตกเนาะ ฝนมันตกพายุมันเข้าครับ พายุเข้าสองลูกครับ นี่ครับมันเฮ็ดให้ดินแน่นครับเนี่ยเบิ่งดิล่ะ บ่ค่อยดีเท่าใดดอกครับเพราะว่าเฮ็ดให้ดินแน่นแต่พ่อใหญ่กานต์มีวิธีเฮ็ดอยู่เพราะพ่อใหญ่กานต์มีเครื่องปั่นร่องอยู่ครับนี่มีปั่นร่องอยู่เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์ใส่สูตรปุ๋ยเริ่มต้นพ่อใหญ่กานต์จะเอาปุ๋ยมาหว่านครับหว่านใส่คูมันเลยหว่านใส่หว่านไปเลยครับเออพ่อกานต์จะมีเครื่องปั่น มีมีเครื่องปั่นร่องมีเครื่องยกร่องครับ เออไถกบเลย เออถ้าถ้าเป็น คนอื่นก็จะเอารถไถมาไถกบนั่นแหละครับ แต่พ่อใหญ่กานต์จะปั่นขึ้นเอา ปั่นดินนี่แหละครับเพราะมันต่ำเนาะ ปั่นดินร่องให้มันได้ขึ้นสูงๆอีกจักหน่อย ให้มันสาดขึ้นนะครับพร้อมกับ ใส่ปุ๋ย รองพื้นไปนำ เนาะครับเนาะเร่งต้นเร่งใบนะครับอาจจะเอาปุ๋ยสูตรอ่อนๆไปก่อนครับ เอ่อบำรุงใบบำรุงต้นบำรุงราก เนาะบำรุงราก บำรุงต้นบำรุงใบนะครับให้มันสูงใหญ่กว่านี้ซะก่อน เอ่ออย่าฟ้าวไปใส่ปุ๋ยหมากเด้อครับศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่ปุ๋ยหมากสูตรท้ายลังเอ่อท้ายมันหนักๆเนี่ยอย่าฟ้าวใส่เด้อครับเพราะว่ามันจะเกิดอาการนอกปุ๋ยครับ มันจะนอกปุ๋ย อ่าพอมันนอกปุ๋ยแล้วมันเฮ็ดให้ต้นแคะต้นแกนครับ เผลอๆต้นบักแข็งแรงตายครับ อืมอย่าฟ้าวไปใส่ปุ๋ยหมากนะครับ ถ้าใส่เต็มที่ก็ถ้าปุ๋ยอ่าถ้ามันได้สักเดือนสองเดือนก็ใส่สูตรสิบห้าก็ได้ถ้าใส่รอบเดียวก็ใส่สิบห้า สิบห้าไปได้ครับถ้าเกษตรกรท่านใดที่ปลูกมันแล้วประหยัดนั่นน่ะจะประหยัดเงินก็ใส่สิบห้า สิบห้าก็ได้ เออประหยัดเงิน อืมสูตรเสมอไปเลยก็ได้ครับ แล้วพ่อใหญ่กานต์ใส่สองรอบครับพ่อใหญ่กานต์ว่าใส่สองรอบ ใส่ สูตรอ่อนๆไปก่อนอาจจะเป็นสิบแปด สี่ห้าก็ได้หรือว่ายูเรีย เอ่อผสม ศูนย์ศูนย์หกศูนย์สักหน่อยก็ได้ บางคนมันแต่ละสูตรแต่ละคนบ่คือกันเนาะแต่ว่าสูตรของพ่อใหญ่กานต์ก็ช่วงเริ่มต้นนี่พ่อใหญ่กานต์จะบ่ใส่ ท้ายหนักครับพ่อใหญ่กานต์จะใส่ท้ายอ่อนๆสิบแปด สี่ห้าจังซี่ปุ๋ยอีแตนก็ได้ครับ อ๋อ ปุ๋ยอีแตนก็ได้สิบแปด สี่ห้านี่ผสมยูเรียอีกจักหน่อยครับ อืมผสมยูเรียสองหนึ่ง เอ่อสิบแปด สี่ห้าเป็นสูตรมาแล้วครับเขาผสมมาให้แล้วก็ เอ่อสองเอ่อหนึ่งเอ่อสองกิโลยูเรียหนึ่งกิโลจังซี่ผสมกันก็ได้ครับสองหนึ่งนะครับ อืม ใส่สูตรอ่อนๆไปก่อนครับ ถ้ามันได้สักสองเดือนแล้วนะครับ สองถึงสี่เดือนนี่สมควรที่จะเริ่มมาใส่ปุ๋ยหมากครับ อืมถ้ามันเลยเข้าเดือนที่ห้าไปถ้าเราใส่ปุ๋ยหมาก เพราะว่ามันมันเป็นหัวแล้วมันมันเป็นหัวแล้วช่วงนั้น เอ่อมาเดือนที่สี่นี่มันมันเริ่มต้องการตัวถ่ายหนักครับ อืม ต้องการตัวเคแคลเซียมอ่าหลายนะครับต้องการ ต้องการตัวถ่ายหลายนะครับ เขาใส่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ผสมยูเรียก็ได้ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ผสมสิบห้า สิบห้าก็ได้ นะครับถ้าเขาเดือนที่ห้าไปแล้วหัวมันมันเป็นหัวแล้วมันเริ่มจะสลัด สลัดหากฝอยออกครับ อ่ามันเริ่มสลัดหากฝอยออกใส่ว่าท่านบอใส่ได้อยู่ครับห้าเดือนก็ใส่ได้อยู่ เนาะ ห้าเดือนนี่ใส่ได้อยู่ครับ แต่บางคนไปใส่เจ็ดเดือนแปดเดือนมันได้กินปุ๋ยอยู่นะครับรากมันก็นำไปใส่อยู่แต่ว่ามันได้บ่เต็มที่ครับมันได้บ่เต็มที่เพราะรากฝอยมันก็บ่ค่อยมีแล้วเนาะ อ่าแต่ถ้าให้ปุ๋ยทางใบเนี่ย พ่นได้เลยครับ พ่นได้เลยจนกว่าปุ๋ยทางใบมีจำกัดระยะเวลาบ่บ่มีครับเพราะว่าปุ๋ยทางใบนี่ให้ได้เท่าใดยิ่งดี อ่าเอาจนเฮาพ่นเข้าบ่ได้พุ่นล่ะไป เออ อ่าเอาจนเฮาพ่นแบกถังเข้าบ่ได้พุ่นล่ะครับ อืมปุ๋ยทางใบ เออ อ่าถ้ามีเวลาใส่ใจปานนั้นโอ้ยมันสิหัวใหญ่ครับมันนี่คุ้มค่ากับเกษตรกรในการเฮ็ดอยู่ครับ เพราะว่าเฮ็ดดีๆนะครับ เฮ็ดประณีตประณีตจักหน่อยครับมันเพราะว่าใส่ใจมันจักหน่อยเพราะว่าราคามันปีนี้มันก็โอเคอยู่ครับผมว่าปีหน้ามันก็จะคงบ่แตกต่างกันหลายดอก อืม ตอนนี้หญ้า พ่อใหญ่กานต์เริ่มขึ้นแล้วครับเนี่ย หลังจากที่พ่อการพ่อใหญ่กานต์คุมหญ้าไปแล้วเด้ นี่ อืม มันเริ่มขึ้นครับแตกเบี้ยออกมาใหม่ครับเนี่ย ยาคุมหญ้าเพิ่นว่าคุมหญ้าได้สามเดือนครับ แต่ว่า อ่าพ่อใหญ่กานต์คุมหญ้า ได้เข้าอาทิตย์ที่สี่เนี่ยครับเนี่ยเข้าอาทิตย์ที่ได้สามสี่จะเข้าสี่อาทิตย์ เอ่อสาเหตุก็คือ พายุเข้าครับ ฝนมันตกหลายครับมันสะล่าง มันสะล่างน้ำ น้ำมันสะล่างน้ำฝนมันมาสะล่าง ยาคุมหญ้าไหลยาคุมหญ้าออกครับ มันเลยก็เลยเฮ็ดให้ มันก็เลยเฮ็ดให้ เอ่อหญ้าเกิดเร็ว เออหญ้านี่เกิดเร็วนะครับ อืมหญ้าเกิดเร็ว แล้วมันช่วง ช่วง ช่วงสามอาทิตย์หรือสี่อาทิตย์นี่นะครับแล้วมันที่เราจะมาซ้ำนี่ เฮาคอนไว้ครับเฮาคอนใส่น้ำยาเร่งรากไว้เสร็จแล้วเฮาก็ไปใส่กระสอบปุ๋ยได้สัก สามสี่ มื้อให้มันแตกตาแตกใบซะก่อนครับ <coughs> ให้มันโป่งออกมาปริปะเลาะซะก่อนนะ <laughs> ให้มันโป่งออกมาปริปะเลาะซะก่อนนะครับ ค่อยมาเสียบค่อยมาค่อยมาค่อยเอามาซ้ำมันจะทันกันครับ ถ้าเอาลำมันสดๆมานี่ มาเสียบนี่กว่ามันจะเกิดกับสี่ห้ามื้อครับพอสี่ห้ามื้อครับ มันซุ่มนี่ครับมันที่เฮาปลูกก่อนนี่มันใหญ่เร็วมันยาวเร็วครับ มันโป่งเร็ว ถ้ามันโป่งเร็วมันยาวเร็วจังซี่บางทีมันเฮามาเสียบเอามันลำมันสดๆมาเสียบนี่มันบ่ค่อยเกิดครับมันเกิดบ่ทันก็มี มันเกิดอยู่ครับ อ่ามันเกิดต้นซ้ำนี่จังซี่ แต่หมู่นี่ใหญ่ซ้ำนี่ล่ะ นี่เบิ่งติล่ะ กว่ามันจะใหญ่ซ้ำนี่นี่ หมู่ดูดอากาศดูดอาหารไปเบิดครับมันบ่ทันมันก็เลยก็เลย อ่าบางคน บางคนมาซ้ำแล้วก็ว่าโอ้ยบ่ต้องซ้ำดอกซ้ำไปก็เสียเวลาบ่เกิดดอกมันเสียเวลา มันบ่ทันกันหรอกว่าซั่น ถ้าว่าพ่อใหญ่กานต์มาเฮ็ดแล้วนะครับ หนึ่งวิธีการก็คือจะให้มันทันกันก็คือ เฮาคอนไว้คอนใส่กระสอบไว้ใส่น้ำยาเร่งราก แล้วก็คอนใส่กระสอบไว้นะครับใน สามสี่ มื้อพอมันแตกตาแล้ว ให้มันแตกตายาวๆจักหน่อยกำค่อยมาเสียบครับทันกันเบิดครับเฮาให้ปุ๋ยให้พรวนดินพร้อมกัน ใหญ่พร้อมกันครับบ่ต้องไปย่านเลยนะครับนี่ครับวิธีเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะเวลาเฮาเฮ็ดกับมันนี่เฮาก็ฮู้เฮาก็ฮู้ไปนำครับเฮาก็ฮู้ไปนำว่ามันเฮาเป็นจังไดนะครับ เกษตรกรท่านใดที่เคยเฮ็ดน่ะก็สิฮู้นะครับก็สิฮู้ นะครับเนาะก็จะมีเทคนิคของไผของมันว่า อ่ามีเทคนิคของไผของมันว่า มัน มันที่เฮาปลูกนี่มันลักษณะแบบไหนมันต้องการปุ๋ยหรือบ่นะครับ อ่าให้เฮามาสังเกตดูๆครับสังเกตดูๆอืมมาลำมันมาป่ามันก็มาดูๆครับ นี่ครับเห็นบ่พ่อใหญ่กานต์มาเมื่อสองอาทิตย์ก่อนครับ สองอาทิตย์ก่อน เมื่อนี้มาเนี่ยเพราะว่าลำมันมันน้อยเออต้นมันต้นพันธุ์มันก็ยังน้อยอยู่มันบ่ค่อยเป็นแถวเนาะ อ่ามื้อนี้พ่อใหญ่กานต์มาอาทิตย์ที่สามเกือบอาทิตย์ที่สี่แล้วนะครับ นี่ครับพ่อใหญ่กานต์ที่นี่ต่อไปพ่อใหญ่กานต์ก็ต้อง มาซ้ำครับมาซ้ำซะก่อนนะครับมาซ้ำแล้วพอพ่อใหญ่กานต์มาซ้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยเลยนะครับใส่ปุ๋ย <coughs> ขอโทษนะครับ มาใส่ปุ๋ยแล้วก็ปั้นร่องเลย อืมมาใส่ปุ๋ยปั้นร่องเลยนะครับเพราะมันจะได้กำจัดหญ้าไปนำครับ ไอ้วัชพืชเนี่ยครับวัชพืชหญ้านี่ครับนี่ นี่ครับเห็นบ่หญ้าเนี่ย มันน้อยๆนี่อย่าให้มันได้เกิดครับอย่าให้มันได้มีนะครับถ้ามาเอาได้มาเอาครับเนี่ยมันเหียมันหยังนี่หูนมันนี่เอาออกครับ เพราะมันจะไปแย่งอาหาร แย่งอาหารมันที่เขาปลูกไว้ เนาะ เฮ็ดมันนี่วิธีง่ายๆก็คือเว้าง่ายๆนี่ก็คือ แบบง่ายสุดก็คือเบิ่งต้นพันธุ์เบิ่งต้นมันเฮาครับอย่าให้มีหญ้า หรือวัชพืชเนี่ยครับอย่าให้มีหญ้าถ้าเฮาคุมหญ้าได้เอาหญ้าได้มันหัวใหญ่ มันหัวใหญ่ครับ เฮาใส่ปุ๋ยหน่อยมันก็หัวใหญ่นะครับแต่ว่ามันใหญ่บ่เต็มที่นะครับถ้าเฮาให้อาหาร ให้ทั้งปุ๋ยทางรากให้ทั้งปุ๋ยทางใบ บ่มีหญ้าคุมหญ้าได้โอ้ยมันหัวใหญ่เติบครับ อ่ามันจะบ่เป็นหัวได้จังไดนะบ่มี บ่มีหยังไปแย่งอาหารมันเลยนะครับมันก็กินล้วนๆนะครับมันก็กินล้วนๆแต่ว่าการให้ปุ๋ยนะครับการให้ปุ๋ยนี่ก็ให้ถูกจังหวะถูกเวลาถูกช่วงเวลาที่มัน ต้นมันต้องการปุ๋ย นะครับ เพราะฉะนั้น อ่าเพราะฉะนั้น ให้เฮาสังเกตเบิ่งนะครับว่ามันเฮาได้กี่เดือนแล้วอ่าจดไว้ครับบันทึกไว้ถ้าจดไว้บ่ได้หรือว่าบันทึกไว้บ่ได้เฮาก็เบิ่งว่า อ่ามื้อที่เฮาปลูกน่ะมันตรงกับสถานการณ์อีหยังอย่างโอ้ยงัวพ่อใหญ่ เอ่อพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ดำเกิดลูกจังซี่นี่โอ้ถ้าเฮาจำบ่ได้เฮาไปถามเพิ่นว่างัวเกิดลูกมื้อใดฮะ <laughs> เพิ่นก็จะบอกให้ว่าโอ้ยงัวข้อยเกิดมื้อนี้เดือนนี้ เฮาก็สิฮู้ว่าโอ้ยงัวเพิ่นเกิดพร้อมกับเฮาปลูกมันตัวนี้เออเฮาฮู้แล้วบัดนี้เฮาก็นับไปครับกี่เดือนแล้วมันเฮา เนาะโอ้ได้สองเดือนแล้วจังซี่ ได้สองเดือนแล้ว โอ้ย มาเริ่มใส่ปุ๋ยหมักได้เลยครับ เริ่มใส่ปุ๋ยหมักได้เลยถ้าไผบ่ทันใส่ปุ๋ยสูตรเริ่มต้นก็ใส่ปุ๋ยไปพร้อมกันเลยก็ได้ครับ เออเอายูเรีย หรือว่าเอาสิบห้า สิบห้าน่ะผสมยูเรียผสมศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์นะครับสามสูตรมาผสมกัน ก็ได้กระทั่นครับโอ้ยถ้าเฮาอย่างน้อยเฮาต้องให้ปุ๋ยมันครับถ้าเฮาให้ หลายบ่ได้ประหยัดเงินเกษตรกรจะประหยัดเงินเนาะ เฮาก็ให้ซ้ำนี่ก็ได้ครับถ้าให้ซ้ำนี่ถามว่าถ้าเฮาบำรุงดีๆกำจัดวัชพืชได้นะครับคุมหญ้าได้ นะครับ มันหัวใหญ่ครับ เพราะว่ามันบ่มีหยังไปแย่งอาหารมัน นะครับเนาะ เสร็จแล้วถ้าเกษตรกรท่านใด นะครับ ให้ให้ ให้อาหารทางใบ ฉีดปุ๋ยทางใบนะครับฉีดฉีดฮอร์โมนทางใบ ก็ ก็ลงมือฉีดได้เลยครับ แต่ว่าทางเหมาะสมนี่สมควรที่ สมควรที่จะให้อาหารทางรากนำเพราะว่าอาหารทางรากนี่มันจะเป็นหลักนะครับ หลักๆพืชทุกชนิดเนี่ยจะกินอาหารทางรากเนาะ แต่ว่า ถ้ามันขาดสารอาหารหรือว่า มันขาดสารอาหารหรือว่ามันกินปุ๋ยบ่เต็มที่จังซี่ปุ๋ยบ่เพียงพอนี่ เขาก็เอาปุ๋ยทางใบมาฉีดเสริมให้มันนะครับเพิ่นถึงเอิ้นว่าฮอร์โมน อืมฉีดเสริมให้มันนะครับ ฉีดพ่นเสริมให้มันนะครับ แต่ว่าถ้าไผให้ได้ให้ได้ทั้งสองอย่างนี่โอ้ยมันสมบูรณ์ครับ มันสมบูรณ์ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปเก่าๆของพ่อใหญ่กานต์ครับในการเฮ็ดมันนะมันเดือนสี่พ่อใหญ่กานต์กับพ่นฮอร์โมนฉีดฮอร์โมน นะครับเนาะ มันสี่เดือนห้าเดือนนี่หัวใหญ่ส่ำใด นะครับเดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะไปถ่ายให้เบิ่งครับเดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์ถ่ายให้เบิ่งเนาะคลิปต่อไป เนาะ นี่ครับอันนี้มันเดือนสิบเอ็ดครับ ปลูกเดือน สิงหาครับปลายเดือนสิงหาครับ สิงหากันยายังมาทันฮอดเดือนครับนี่ได้สี่อาทิตย์ อ่า อ่าคลิปนี้พ่อใหญ่กานต์ก็ขอฝากไว้ครับขอฝากไว้นะครับเนาะคลิปหน้าพ่อใหญ่กานต์จะเฮ็ดมาให้เบิ่งใหม่นะครับบอกเทคนิคในการ ดูแลรักษาบำรุงมันสี่เดือนห้าเดือนต่อไปนะครับเนาะ อ่าสามสี่อาทิตย์แล้วพ่อใหญ่กานต์ตอนพ่อใหญ่กานต์มาใส่ปุ๋ย ใส่เครื่องปั่นปั่นจังใดเดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะถ่ายให้เบิ่งครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้พ่อใหญ่กานต์เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่กานต์เนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ